สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษย์ ลำเพลิน Official นะครับ พญาวันละวา น้ำเพียงหัวกับบ้านได้พะนะ เอ๊บ โอ้ แม่นอีหลีอะ ตัวอย่างมาเนี่ย ตัวอย่างมาเนี่ย อันนี้ตัวอย่างติเนี่ย เอา มื้อนี้วันที่ 2 นะครับ สำหรับหนองนี้ เขาบอกว่ามีปลาใหญ่เอาออกให้หมดนะครับ เจ้าของสาว่าครับพี่น้อง ถืกใจทีมบ่หลับบ่นอนขนาดเลยครับ เพื่อนบอกว่าปลาใหญ่เอาออกให้หมดเลย จะโละ จะโละนะครับ โละปลาออกสิปล่อยไหมพะนะครับพี่น้อง เอ้า เมียคือมุดเล่นของต่อนะพ่อนะ
ขอนไม้บักใหญ่เนี่ย
เออ อยู่หั่นละ จกเอาของปลาคออยู่ในหั่นละ
คันว่าได้ส่ำนี้มันก็ โอ้ย งาม สวยงามมากเลยเนาะ
เอาถุงใส่ขวดไปป่ะ
ปลาเข้ามานี่ตายหมดเลย
เอาอยู่ข้างหน้าไหม มาแข็งหน่อยไหม
ของอยู่นี่ตัวปลาเนี่ย
ฮะ ว่ายมันมาแตกก็ได้ปลาเดียวเนี่ย พวกน่ะ ปลาโถ
ปลามันอยู่นี่เนาะ
โอ้ ฝีมือแท้วะ โอ้โห ฝีมือ ฝีมือ โอ้
โอ้ย ก็ถือว่าปลามันอยู่นี่เนาะ ปลาคนขวนบ่ถึงเลย เนี่ยว่าใส่
ผู้หนึ่งบ้านซ้าย ผู้หนึ่งบ้านขวา ไผบ้าน บ้านกลางมันจะไปใส่เนาะ
เอาดัง ดังแหลมมา
นี่เนี่ย นี่แม่ กากกากกาก นี่ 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 มาเอาดังแหลมไปไผบ้านนี่
เอานั่นดีกว่า
เอานั่งร้านมาสองชุดไปตั้งสอง
ถุงหน่อยมีอยู่เลย โมเมนต์นี้
พี่เอ้ย โทรไปบอกผู้สาวเอาเข้ามาเนี่ย
เอา หม้อของน้ำมาสิพ่อ
บ่
เมื่อวานหาอยู่หากินบ่เอาเข้ามากินน้ำมันนี่
บอกผู้สาวเอาเข้ามาให้แน่ เออ เอามอไซค์
โอ้ แม่ แม่ ล้าน เอาแม่ เอาแม่ อู้ย เอาแม่ อยู่ไหนแม่ คือมาไงแม่ โอ้ย เอาแม่ เอาแม่น้อง จัดการให้น้อง ฮึบ เรียบร้อย บ่เหลือแล้วครับ กวมเลย ปลา ปลาขึ้นสนามของหายเหียยังบอกเพื่อนมาเส <laughs> เอาแม่มานะ โอ้ย พ่อเอ้ย โอ้
คนยังไงก็สิปลดปลาหาแนวใส่อยู่
นั่นไหม โอ้ย บักแยงมาเอาแม่ เอาแม่ <laughs> เอาแม่ โอ้ย แม่บุยบักแยงแม่ โอ้ นั่น อ๋อ หมอแม่ตัวนี้
หวานโลด แค่หวานฮอด ได้ละถุงนั้นมันใช้ได้ปะ
บ้านกับว่าเราจะซื้อกับว่ามวนแม่ก็ยังเขียนกดอยู่ไหม
ตัวหาแล้วตัวหวยหลายอยู่นั่นน่ะ
พูดพอนะ
คอยเปลี่ยนชื่อเลยเด้อ
ปาด
ต่อไปเอิ้นคอยพระยายเสยเด้อ
<laughs> เสียอย่างเดียวป่ะพ่อ
นามสกุลอย่างเดียว เสยอย่างเดียวเสยอย่างเดียวไป
<laughs> เอาครับพี่น้องคุณครับโอ้อยู่ในน้ำครับ
พูดเด้อ
ถามว่า
เอาแต่บ่ายไปพอดีครับมีโน่นอยู่หันพอดีเลยครับเนี่ยเมื่อวานบ่แตกอะไรปลาครับพี่น้อง
โอ้ยกันหัวสิเขาไม่ยืนมาได้ว่าไหน
ไม่ได้อาบน้ำมาสองอาทิตย์แล้วป่านน้องเด้
อยู่โน่นมองรถไม่เข้าจกบ่ถึงเนาะ เอาสิมาฮอดกูบ่รอผู้หนึ่งนี่
<laughs>
ตายน้ำยากกูอีกนี่บัดนี้ เอา
เอา
สิตายทำแล้ว
โอ้ยาเด้อ
ยืนละตินะ
เอามันเป็นโน้นกันน่ะ
อยู่น้ำข่อยนี่ละอยู่นี่เตรียมแต่ใส่ปลายัง
เออยืนอยู่หันละ
โอ้ผม
มันเป็นโน่นพอนะ มันจะไปใช้เสียเป็นโน่นเสีย
มึงเสียแท้ๆแล้วบัดนี้เหมือนทางแท้กันบัดนี้อยู่ดีบัดนี้
เอาไว้เลย
อยู่นี่จะเฝ้าไปอยู่นี่ละ
จงไว้ให้ลูกแม่กินได้ล่ะลูกแม่สิมาจากกรุงเทพอยู่
ทำกินเองว่าเราบัดเนี่ย
ฮะ
ทำกินเองว่า
เจ้าอัน มีปัญญาเอาละลาเตี้ยเพิ่นมา ไป ห้าวแหลงบุละ3 บาทจงไว้ถ่ายลูกแม่กินได้ล่ะลูกแม่จะมาจากกรุงเทพ
เมื่อนั่นแหละ
อยู่ไสก็อยู่นนทอะไรไหม
ลูกแม่มาเจ้าเชื่อจงให้ลูกแม่กินนั่นแหละ
มีปัญญาเอารถเตี้ย โอ้ครับพี่น้อง FC อย่าหลวมตัวนะครับผู้ใด เอาไปพ่อกินได้เยอะครับบอกทีครับ
เพราะว่าไปว่าเอาปลาขึ้นเอาขึ้นเอาท่าน โอ้ลูกค้า
เจ้าหยับไม่ยืนอยู่พี่
ลูกชายแม่มาเจ้าเชื่อยกให้กินได้ล่ะ
ไม่โน่น
<laughs> ที่แหลกว่าเอาพี่ปัญญาเอาเลยมาตี
จนว่าปลาคอขึ้นโดดขึ้นโคกกันละ
เออ
ญาติป่าเนี่ย
วันอยู่ในป่าอยู่ในสาปลาโดดขึ้นจากสาน้ำปลาคอตัวใหญ่ไหม
ป่าญาติไหลโดดออกสาแล้ว
แล้วเข้ากันโน่นทั้งทีนี่ปลากระแยงมักอยู่ครับพี่ เนี่ยปลาพอดีพอดีได้ปลากระแยง ไปคนไปให้ละวานเอารถบัดนี้เราฟังอ่ะ
อ้าวป่าปลาเขาฟังดีบัดนี้เนี่ย เลยบัดนี้
ไปเบิ่งกัน
นี่ครับพี่น้อง
ไปทุกคน
เอา
เอาปลาบึกไปแล้วเอาสองตัวนั่นแหละ เป็นปลาข้าวอะไรบัดนี้เนี่ย
แล้วมาตั้งที่อยู่บ้านอยู่บ้าน แนะนำ
ยังเลยจับมันสั่นตัวแม่นดิ
ก็คือนี่
ฮะ
มองว่ามันสิ
ป่าเล่นเดียว เราจะลูกแหเวียงตอกเขียวเวียงเขียวให้พวกนี้
ตกใจมันเป็นลูกดึก
บางลูกแหตอกเขียว
<laughs> เอาครับพี่น้องโอ้ห้างคนครับได้แล้วครับฝีมือครับอันนี้3-4แม่แล้วครับ
มันมีก็จอหมดก็เหรอ แต่ว่าคันแหว่าเปลี่ยนศอกสิพอดีอยู่
แม่นอยู่
ไอ้10 ศอกก็บ่ไหวมา
โอ้ย หว่านบ่แตกจะว่าเลยมาค่อยหว่านเอง
เราหว่านงุ้มหอยไปเพิ่นเจ้า คันว่า8 ศอก 9 ศอกพอดี
พี่น้อง พี่น้องไปเบิ่งครับ
โอ้โห มัน4 โลกว่าแล้วเนาะ
โอ้ โทรศัพท์ฮ้อนหลังเลยวะ
เสียงว่ามัน
โอ้ นึกถึงแล้ว
คือบ่ลงไปสักแน่น้ำรถ
เอาเหมือนบ่เนาะบัดนี้ เอาปลาเหมือน ปลาซอยเนี่ยถือขาครับบัดเนี่ย
แม่นวะ
เออ ตำตั้งตั้งเลย
เอา เอา
เอาไม้ต้นนี้ไปเสียซักมัดถุง
ถือ
ปลาถือคักเลยบัดเนี่ย
ถืองาไม้บ่
โอ้ บ่ถือปลานี่แล้ว แต่ว่าปลาอย่างนี้มันตำเฮียง
กากเอาเด้อ กาก เอ้า
มีเอาไม้ ประมาณ 10 กว่าแล้ว คันเป็นปลานิลเนี่ย
แม่นบ่
เอา วาง
เอา
วาง เตรียมตัว
เอา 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 เฮ้ย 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 แม่อีเดียว่าล่ะ โอ้ โอ้
ซักไว้
เอ้า มันตื่นของป้าปลาบัดนี้นะ
ไปอยู่นี่ก็ตายหมดตัวแล้ว
เออ เฮ้ย เอา อยู่กลางหนอง เอา
เอา วานขวดออกมา วานขวดออกมา
หมู่บ้าน โอ้ย ตาย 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 ตาย
มีแต่ข่อยไหวไปไหวมา มันเลิกเนาะ มันบ่หัวมันมีนวลไหม
บ่ ผมไหว ผมไหวแล้ว เดี๋ยวมันเป็นดอนก็อยู่นี่วะ
เอาหลักปักไว้ เอาหลักปักไว้
โอ้ เนี่ย ก่อย ก่อย อย่าให้มันตายแล้ว เอาไปก่อยเลย เออ ก่อยไอ้เว้นหาครับ ว่ายังไง คั่วก่อยแล้ว
ปลารามอินทราด้วยเนี่ย
ไปยัง
รามอินทรา
คือว่าซั่น
ปลานวลจันทร์
โอ้ เขียนนวลจันทร์เนาะ เออ รามอินทรา ซอยนวลจันทร์บ่
โอ้ย คนรามอินทราต้องรู้จักซอยนวลจันทร์
เออ ซอยนวลจันทร์ตัว หาบ้านนวลจันทร์ เออ รามอินทราเนี่ยคือซอยนวลจันทร์นะ
เห็นนำกันได้ไหมเนาะ
เออ ซอยนวลจันทร์ ซอยนวลจันทร์ อ้ายผมขายก๋วยเตี๋ยวอยู่หั่นละ
มันคิด
อยู่หน้าผับ
ยินบ่ คิดบ่ออก
รามอินทรากับนวลจันทร์แหละครับ เออ
มันมาเข้ามุมอีกแล้วเนี่ย
ใส่ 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 ใส่น่ะ ดูดู โอ้ นี่ไหม นี่ไหม ยกมือนะ ให้พี่น้องมึงเลย เฮาอย่า เฮา โอ้
ไปทางหลังเลยซักไปนั่น
ใส่งาม
ๆ อ๋อ มีใส่ลาบๆ เนาะ ลาบเหนียว โอ้ เอ้า ไปบ้านหัวกวาง
บ้านกวางพ่อเฒ่าบอกว่าดีได้แหละ
เออ เอาพี่น้อง ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชมครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า